สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้า บาทเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมครับ Premier League ที่น่าสนใจครับ คู่หัวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามการวิเคราะห์ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีฮะซูซูกิ Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับก็มาดูความพร้อมของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซาท์แฮมป์ตันกันหน่อยนะครับ เจ้าถิ่นแมนยูไนเต็ดนี่ฟอร์มสะดุดมา สอง เกมติดและตั้งแต่การตกรอบ เอฟ เอ คัพในรอบที่ สี่ นะครับ แล้วก็มาต่อเนื่องกับการเสมอเบอร์ลี่ เกมนี้ต้องบอกเลยฮะ มาเจอเซาท์แฮมป์ตันในบ้านถือว่าไม่ง่าย สภาพความพร้อมของแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็อเล็กซ์เตเยสหายจากโควิดแล้วก็มีโอกาสลุ้นที่จะลงเล่นในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันขณะที่ลุคชอเนี่ยในเกมก่อนหน้านี้ฟอร์มดีก็มีโอกาสที่จะได้สตาร์ทลงตัวจริงเช่นกันนะครับ ส่วนความพร้อมอื่นๆเนี่ยเฟร็ด นะฮะก็พร้อมที่จะลงเล่นเหมือนกันนะครับ หายแล้วแต่เชื่อว่ามีโอกาสจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองไปก่อนบรูโน่ เฟอร์นันเดส จอร์ดอน ซานโช วิกตอร์ ลินเดเลิฟ พวกนี้ได้เล่นช่วงกลางสัปดาห์ก็มีโอกาสที่จะได้ลงสนาม ขณะที่คริสเตียโน โรนัลโดที่เป็นตัวสำรองในเกมกับเบอร์ลี่ก็มีโอกาสสตาร์ทกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับ ส่วนทั้งฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ทีมเยือนเนี่ยไม่มีแน่ๆก็คือทางด้านของเอ่อทางนาธานเรดมอนด์ นาธานเชล่า แล้วก็อเล็กซ์แมคคาที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่ต้องใช้ผู้รักษาประตูตัวสำรองอย่างเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ไปนะครับ ก็ line up ที่คาดหน่อยครับ ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดเนี่ยประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์ครับ ขวาเป็นดิโกดาโล ซ้ายเป็นอเล็กซ์เตเยสครับ เซนเตอร์เป็นราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กควายกลาง สาม คนบรูโน่เฟอร์นันเดส สกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็พอลป็อกบา แนวรุกมาคัตแรดฟอร์ด คริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็จอร์ดอนซานโชนะครับ ส่วนทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันครับ ประตูเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ ซ้ายเป็นคลายวอลเกอร์ปีเตอร์ ขวาเป็นติโนลิฟราเมนโตนะครับ เซนเตอร์ใช้โมเมดซาลิซูกับแยนเบนาริก กลางโรโรเมอูกับเจมส์วอร์สพราวครับ แนวรุกมีโมเมดเอลยูนุซี่กับทางด้านของ สจวตอาร์มสตรองนะครับอดัมอาร์มสตรองขออภัย แล้วก็ แนวรุกเนี่ยก็น่าจะนำโดยอามาโดโบรยานะครับจะเล่นกับทางเชอดัมนะครับ ก็ดูจากสภาพความพร้อมถือว่าค่อนข้างจะแมนยูไนเต็ดดูดีกว่า แต่ฟอร์มการเล่นช่วงหลังเซาแธมป์ตันต้องบอกว่าฟอร์มแจ่มแมวจริงๆนะครับ ไม่ใช่งานง่ายสำหรับแมนยูไนเต็ดในการจะชนะเซาแธมป์ตันได้ง่ายๆ เพราะว่าผมมองว่าเซาแธมป์ตันชุดนี้มีตัวที่มีความเร็วแล้วก็เทคนิคดีๆ อย่างโมเมดเอลยูนุซี่บอลตั้งเตะก็มีทางด้านเจมส์วอร์สพราวด้วยแนวรุกเนี่ยช่วงนี้อัมโดโบรยากำลังของขึ้นนะครับ บอกเลยว่าถ้าแมนยูประมาทเนี่ยแมนยูมีโอกาสโดนโบรย่านี่แหละนะในการเรียกว่าตัดสินเกมได้เลย คือแมนยูถ้าปล่อยให้โบรย่ามีโอกาสได้ส่องสักครั้งสองครั้งเนี่ยผมว่ามีโอกาสเสียประตู ตอนนี้ปัญหาหลักของแมนยูไนเต็ดคล้ายเชลซีครับ คือผมมองว่าพวกเขาเนี่ย ฟอร์มไม่ดีอาจจะเกิดจากปัญหาภายในด้วย แล้วก็เพิ่งมีข่าวออกมาว่านักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเหมือนไม่พอใจกับวิธีการซ้อมของราฟ รังนิก ผมว่าตรงนี้แมนยูไนเต็ดต้องไปจัดการปัญหาตัวเองให้ได้นะครับ ผมไม่ได้มองแค่เกมนี้นะครับ ถ้าแมนยูยังจัดการปัญหาภายในของตัวเองไม่ได้ ยังมีเรียกว่าลักษณะของคลื่นใต้น้ำอยู่เนี่ย ต่อให้เล่นกันยังไงเนี่ย นักฟุตบอลมันเล่นไม่เป็นทีมไปคนละทิศคนละทางเนี่ย ไม่ว่าจะเจอทีมไหนเนี่ยมีโอกาสผลการแข่งขันจะออกมาไม่ดี ไม่แปลกใจเกมอย่างมิดเดิลสเบอร์เกมอย่างเบอร์ลี่ที่สมควรจะเก็บชัยชนะได้ พวกเขาก็ทำไม่ได้ จริงอาจจะไม่ใช่คู่แข่งเล่นดีมากมายนะครับ ผมมองว่าจุดหนึ่งคือนักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยต่างคนต่างเล่นแล้วบางทีแท็กติกที่ราฟ รังนิกใส่ไป มันกลายเป็นว่ามันไปค้านในใจด้วย ผมเลยมองในจุดตรงนี้ว่าปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ตัวเองเลยครับ คือเชลซีมีปัญหาเรื่อง สาม ตัวบน แต่กองกลางกับแนวรับเนี่ยไม่มีปัญหาส่วนแมนยูตอนนี้มีปัญหาเรื่องของทีมสปิริตเกมรับแฮร์รี่แม็กควายก็โดนด่าทุกวันนะครับขณะที่แนวรุกบางทีก็สลับมั่งโรนัลโดบ้างคาวานี่บ้างอ่ะกรีนวูดก็มีปัญหาอีก แล้วก็เหมือนกับแนวรุกด้านบนเนี่ยต่างคนไหนได้เล่นไม่ได้เล่นบ้างก็ไม่พอใจอีกกลายเป็นว่าปัญหาแมนยูเนี่ยมันเป็นปัญหาที่โอ้กว้างมากๆนะครับยังดีที่ได้พอป็อกบากลับมา แต่ว่าเกมนี้ผมก็มองว่าแมนยูเต็ดเล่นในบ้านนะครับถ้าแมนยูเต็ดสามารถปิดไม่ให้เจมส์วอร์ดพราวสร้างสรรค์เกมได้ หรือว่าไม่ให้เอลยูนิซี่กับอดัมอาร์มสตรองมีบทบาทเนี่ยแมนยูจะคว้าชัยชนะได้ แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งครับ ผมมองว่าแมนยูจะเอาไม่อยู่แมนยูจะเล่นดีในช่วงต้น แล้วถ้าแมนยูนำ หนึ่งศูนย์ ปิดเกมไม่ได้ ผมว่าดีไม่ดีจะแบ่งแต้มด้วยซ้ำผมยังมองว่าแมนยูเต็ดปัญหาซีซั่นนี้เยอะครับ ให้มันผ่านไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าแมนยูชนะก็แค่เม็ดเดียวนะสำหรับแฟนเฉพาะกิจ ผมว่าให้มองไปที่เซาท์แฮมป์ตันดีกว่าครับ ผมว่าโบรย่าเป็นตัวอันตรายเจมส์วอร์ดพราวยังมีลูกตั้งเตะนะครับถึงแม้ว่าเกมรับซาลิซูกับเบเดเรกเนี่ยจะยังดูแล้วพึ่งพาไม่ได้ แต่ว่าผมเชื่อว่าเวลาเขาเล่นเกมรับเนี่ยเขาน่าจะลงมาช่วยป้องกันกันทั้งทีมนะครับแล้วก็ผมมองว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยพอเล่นไปเล่นมาไอเดียการสร้างสรรค์บอลก็จะไปอยู่กับโรนัลโดบอลก็จะไปอยู่กับบรูโน่เฟรนเดสผมว่าหลาย ๆ ทีมเริ่มจับทางได้แล้วก็เฮ้ยการมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลายคนมองว่าเฮ้ยโอ้โหมิดเดิลสเบอร์ขนาดแชมเปี้ยนชิพยังมายันเสมอได้อะเพราะฉะนั้นผมมองว่าความน่ากลัวตรงนี้มันก็หายไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าแมนยูผ่านเซาท์แฮมป์ตันได้ก็เพียงแค่เฉือนเท่านั้นเองนะครับหรือมีโอกาสออกเสมอด้วยซ้ำนะครับก็อ่ะนี่คือการฟันธงครับคิดว่าน่าจะออกมา หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็อย่างดีที่สุดคือแมนยูชนะแค่ สองหนึ่ง เท่านั้นเองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ